ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel PES SaiFree นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวค่าพลังเวลตันของ Iconic Moment ตำแหน่ง AMF ทุกคนเลยนะครับ จะมีทั้งคนที่เคยมาแล้ว และคนที่กำลังจะมาในอนาคต เรามาเริ่มมาที่คนแรกกันเลย นั่นก็คือโรนัลดินโญ่นะครับผม โดยที่เลเวลแรกของเขาจะมีค่าพลังอยู่ที่ 97 และเลเวลตันเมื่อนำไปเล่นกับ ทีมบาซ่าจะมีเลเวลตันอยู่ที่ 100 เต็ม max เลยนะครับ โดยที่ค่าพลังที่สูงมากเขาจะมีทั้งหมด 7 ค่าด้วยกัน ค่าที่โดดเด่นมากของเขาจะเป็นเรื่องของ ball control การส่งบอล การเลี้ยงบอล แล้วก็balance นะครับ จะตันอยู่ที่เต็ม max 99 ส่งก็ดีนะครับ โดยที่ส่งสั้นจะตันอยู่ที่ 94 ส่งยาวตันอยู่ที่ 97 เมื่อเราเอาตัวนี้มาเปรียบเทียบกับตัวโรนัลดินโญ่ที่เป็น ตำนานก่อนหน้านี้นะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าค่าพลังของเขาแต่ละตำแหน่งจะบวกกัน 1 2 แล้วก็ 3 ซะส่วนใหญ่ โดยที่ค่าพลังที่บวกมากที่สุดนั่นคือเรื่องของ speed จาก 86 เป็น 92 บวกมา 6 เลยนะครับ ส่วนเรื่องของ skill ของเขาก็จะมีทั้งหมด 9 skill อยู่ด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีกว่าเดิมแน่นอน รับประกันได้ ก็ถ้าเกิดมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีนะครับผม มาต่อกับ Iconic Moment คนที่ 2 เลยนะครับ นั่นก็คือรูทกุลลิตโดยที่ค่าพลังเลเวลแรกของเขาจะมีอยู่ทั้งหมด 95 และเลเวลตันเมื่อนำไปเล่นกับทีมมิลานจะมีค่าพลังอยู่ที่ 99 นะครับผม โดยที่ค่าพลังที่สูงมากของเขาจะมีทั้งหมด 5 ค่าด้วยกัน โดยค่าที่มีพลังสูงที่สุดก็คือเรื่องของการกระโดดการตั้งลูกเตะจะตันอยู่ที่ 97 ส่วน ball control การส่งสั้นแล้วก็ Physical Contact ของเขาจะตันอยู่ที่ 96 ส่วนเรื่อง skill จะมีทั้งหมด 10 skill เต็ม max เลยนะครับ เมื่อนำตัว Iconic Moment มาเปรียบเทียบกับรูทกุลลิตที่เป็นเวอร์ชันตำนาน จะเห็นเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยจะบวกค่อนข้างเยอะจะบวก 3 หรือบวก 4ซะส่วนใหญ่ โดยที่ค่าที่บวกมากสุดก็คือเรื่องของพลังการโจมตีจะอยู่ที่ 85 บวกไปเป็น 93 บวกทีเดียว 8 เลยนะครับ ก็ถือว่าสูงกว่าตัวเก่า พอสมควรรับรองว่าดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ มาต่อกับ Iconic Moment คนที่ 3 เลยนะครับ นั่นคือโทมัสโรเลซิกกี้นะครับผม โดยที่ค่าพลังที่สูงมากของเขาอยู่ทั้งหมด 4 ค่าด้วยกัน โดยที่ค่าพลังที่สูงมากที่สุดของเขาจะเป็นเรื่องของ ball control จะมีค่าพลังอยู่ที่ 99 เต็มเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการเลี้ยงบอลจะอยู่ที่ 95 การครองบอลอยู่ที่ 98 และเรื่องของการส่งก็ถือว่าดีมาก เพราะการส่งสั้นจะอยู่ที่ 96 การส่งยาวอยู่ที่ 91 ส่วนเรื่องของการตั้งลูกเตะอยู่ที่ 91 เช่นกัน แล้วคนนี้ถือว่าเป็นการตัวที่คอยบุกได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องของการบุกอยู่ที่ 90 เตะก็แม่นพอสมควรอยู่ที่ 87 นะครับ ส่วนเรื่องของ skill ของเขาจะมีอยู่ทั้งหมดเต็ม max คนนี้สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งจะเป็น AMF ก็ได้ CMF หรือ RMF ก็ยังได้ ส่วนเรื่องของ LMF จะอยู่ที่ 91 เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีคนหนึ่ง มาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับผม มาต่อกับ Iconic Moment คนที่ 4 เลยนะครับ นั่นก็คือชุนสุเกะนากามุระ โดยที่เมื่อเขาไปเล่นให้กับทีมเซนติกแล้วเลเวลแรกของเขาจะมีค่าพลังอยู่ที่ 91 และเลเวลตันของเขาจะเต็ม max อยู่ที่ 96 ส่วนเรื่องของค่าพลังที่สูงมากของเขาจะมีอยู่ทั้งหมด 6 ค่าด้วยกัน โดยค่าพลังที่ดีที่สุดของเขาจะเป็นเรื่องของการตั้งลูกเตะ การเตะโค้งแล้วก็ball control จะเต็ม max อยู่ที่ 99 นะครับ ส่วนคนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่เปิดที่ดี เพราะว่าการส่งระยะสั้นอยู่ที่ 94 และการส่งระยะยาวอยู่ที่ 95 ส่วนเรื่องของเตะโค้ง 99 จะไปช่วย support ได้ดีเลย แล้วก็ Kicking Power ของเขาอยู่ที่ 96 การเลี้ยงบอลการครองบอลก็ถือว่าดีมากพอสมควร ตัวนี้จะมี skill เต็ม max อยู่ทั้งหมด 10 skill เลยนะครับ แล้วเขาก็เหมาะสำหรับการไปเตะฟรีคิกการเตะจุดโทษต่างๆนะครับผม ตัวนี้สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งจะเล่น AMF ก็ได้ หรือถ้าเป็น CMF ก็อยู่ที่ 90 SS ก็อยู่ที่ 88 เล่นเป็นตัวด้านข้างเป็น RMF LMF RWF ก็ยังได้นะครับสำหรับตัวนี้ มาต่อกับ Iconic Moment คนที่ 5 เลยนะครับ นั่นก็คือฮิเดโตชิ นากาตะ โดยที่เลเวลแรกเมื่อนำไปเล่นให้กับทีมโรม่าจะมีค่าพลังอยู่ที่ 92 และเมื่ออัพจนเต็มจะมีค่าพลังอยู่ที่ 97 นะครับผม โดยค่าพลังที่สูงมากของเขาจะมีทั้งหมด 3 ค่าด้วยกัน โดยค่าที่สูงที่สุดจะเป็นเรื่องของการส่งสั้นจะตันอยู่ที่ 97 ส่วน ball control กับความอึดจะตันอยู่ที่ 95 รับรองเลยว่าเล่นได้ตลอดทั้งเกมแน่นอน ส่วนเรื่องของ skill ของเขาจะมีทั้งหมด 8 skill นะครับ เมื่อนำเขามาเปรียบเทียบกับตัวไอที่เป็นเวอร์ชั่นตำนานจะมีค่าพลังที่บวกขึ้นค่อนข้างเยอะ แต่ละค่าจะบวก 4 ซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนตัวที่บวกเยอะที่สุดจะเป็นบวก 6 จะมีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนั่นก็คือเรื่องของการครองบอลเรื่องของความโค้งในการเตะ แล้วก็เรื่องของความเร็วในการออกตัวจะบวก 6 ทั้ง 3 อย่างเลยนะครับ คนนี้สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งมากๆ จะเป็น AMF ก็ตันอยู่ที่ 97 จะเป็น SS หรือเอามาเป็น CMF ก็ตันอยู่ที่ 94 หรือไปเติมเกมบุกด้านข้างเป็น RMF LMF ก็สามารถเล่นได้อยู่ที่ 91 นะครับสำหรับนากาตะ มาต่อกับ Iconic Moment คนสุดท้ายเลยนะครับนั่นก็คือโรนัลโญ่คนเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนทีมแล้วนะครับผม <laughs> เรามาดูกันเลยโดยที่ถ้าเขาไปเล่นให้กับทีมมิลานแล้วเนี่ยเลเวลแรกของเขาจะมีค่าพลังอยู่ที่ 91 และเลเวลตันของเขาจะตันอยู่ที่ 96 นะครับโดยที่ค่าพลังที่สูงมากของเขาจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ค่าด้วยกันนะครับผม โดยที่ค่าพลังที่สูงที่สุดของเขาจะเป็นเรื่องของการครองบอลการเลี้ยงบอลนะครับโดยที่การเลี้ยงบอลของเขาจะมีทั้งหมด 99 การครองบอลจะอยู่ที่ 97 ส่วนเรื่องของการเตะโค้งการตั้งลูกเตะก็อยู่ที่ 97 เช่นกัน ball control ก็ถือว่าดีอยู่ที่ 96 การเลี้ยงก็ใช้ได้อยู่ที่ 93 นะครับ ส่วน skill ของเขาจะมีอยู่ทั้งหมด 9 skill ด้วยกัน ส่วนคนนี้เนี่ยถ้าเอานำมาเปรียบเทียบกับตัวที่เป็น เวอร์ชั่นตำนานแล้วเนี่ยคนนี้จะค่อนข้าง drop ลงนิดนึง drop ลงนิดนึงโดยที่บางอย่างเนี่ยก็เพิ่มแต่ไปเพิ่มด้านที่เกี่ยวกับการป้องกันซะส่วนใหญ่เช่นการเข้าสกัดแต่เพิ่มขึ้นมาก็แทบไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่า ก็ถือว่าเป็นค่าที่ไม่ได้สูงมากอยู่ดี ส่วนหลายๆอย่างก็ลบลงไปค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเช่นบางอันก็ลบ6บางอันก็ลบ4นะครับส่วน อย่างเช่นการบุกเนี่ยจะลดลงไป4การส่งระยะยาวก็ถือว่าลดลงไป4เช่นกันความเร็วในการออกตัวก็น้อยลงไป6ถือว่าคนนี้ก็ ถ้าเทียบกับตัวตำนานเนี่ยผมว่าตัวตำนานดีกว่าเยอะนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม สำหรับที่ใครที่ชอบก็ลองไปดูกันได้นะครับ สำหรับ Iconic Moment ที่อยู่ในตำแหน่ง AMF ทั้ง 6 คนนี้ผมว่าดีเกือบดีทุกคนเลยนะครับ อย่างผมเนี่ยอยากได้โรนัลโญ่มาก ตอนนี้กำลังรออยู่ว่า PES จะให้มาเมื่อไหร่ เพราะตอนนี้โควิดอะไรก็ค่อนข้างทำงานลำบากพอสมควรนะครับ บางตัวก็ยังไม่มาบางตัวก็มาแล้ว เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังว่าใครจะมาเมื่อไหร่อีกทีนึงนะครับผม ใครอยากได้ตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์กันข้างล่างนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบการรีวิวครั้งนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยล่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องเป๊สายฟรี สวัสดีครับผม